รอท้ายจากบึดเนาะแล้วก็ผู้หนึงก็ไปยามกลับบ่ทันมา อันนี้มัน ปลาเมื่อคืนนี่เนาะยามมองได้เมื่อคืนนี้ แล้วก็หนู โอ้ปลาจาดดำตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ปิ้ง รอท่าอีกจากบึดพี่น้องเอ้ยเขากำลังไปยามมอง กลับมาแล้วจึงเบิ่งป่าตืมเนาะ
จะลงน้ำก็สิบ่ลง
อ๋อ
มีแต่นักสร้างภาพ
อายนี่ จะเอ็ดน้ำน้ำก็บ่เป็น จะไปทางบกสิเออ
โอ้ใหญ่ปลาจาด
พอได้มก
มันฮอตโลพุ่นว่าให้ตัวหนึงนี่
แน่เขาเอาแต่ตัวเหยื่อเลย
เนาะ นี่แหละผลงาน เอามาเฮือนแล้ว เอาปลาจาดมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลา ปลารวม